สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะวันนี้ ผมมาที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ที่เชียงใหม่นะฮะ พอดีมา ไหว้หลวงพ่อด้วยครับแล้วก็มาแก้บนด้วยนะ นี่ตรงนี้สวยมากเลยฮะ
ของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้
เป็น ศิลปะ ทางแบบภาคเหนือเขาเนาะ
จะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่าน
นะ กลับกล้องยังไงเอ่ย เขาก็เป็น งานแบบ
พ่อพระเจ้า
ศิลปะแบบ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ล้านนาใช่ไหม
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
ตรงนี้ก็เป็นของ ที่ระลึกนะ เสื้อผ้าต่างๆนะครับ
สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอ
มีผ้าขาวม้าด้วยนะฮะ
ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็จะปล่อยโอกาสออกให้พลาด เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
นี่เขาเรียกว่า กวนเกษียณสมุทรป่ะ <laughs> ตรงนี้น่าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนพี่ตูนเลยนะเนี่ยตรงนี้
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
นะ แล้วก็มีเทวดามีฮักก็มีนะฮะตรงนี้
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
นะมีฮักด้วย
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
โอ้สวยนะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เล่นสีสวยมากเลย วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ที่ ยี่สิบแปดป่ะ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยแหละพฤศจินะครับพฤศจิกายน
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
น่าจะยี่สิบแปดนะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน
เพราะสามสิบวันจันทร์นะครับวันนี้วันเสาร์เนาะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
เขาก็บอก วิธีขอพรวิธีไหว้นะแล้วก็การแก้บนนะจ๊ะ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
พอดี นัดกับคนที่จะเอา พวงมะลิมาให้เราละ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
โทรนัดนะฮะ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
เดี๋ยวรอรับ พวงมาลัยนะครับ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เห็นไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
จุดถ่ายรูปก็เยอะนะครับ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ไม่รู้เป็นเจ้านี้หรือเปล่านะ อ๋อเจ้านี้ครับ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
เจอกันแล้วครับ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
ตอนนี้ก็
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
ใกล้เก้าโมงเก้าโมงเช้าแล้ว
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน
มาส่ง
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
กันตรงนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงนู้น
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
โอ้จัดมาสวยมากเลยครับ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลาย ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญเจ้าทันใจ
มาดู
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
พวงมาลัยที่เอามาถวายนะฮะ โอ้
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วเรียนได้ทุกวัน
ตรงนี้ก็เป็น
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
วิวด้านหลังนะ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะตอนนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล
ตอนนี้หมอกไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ยังพอเห็นเห็นวิวด้านล่างนะ เป็นวิวเมืองนะ นะครับ มาดูกัน เราก็จะเห็นวิวด้านล่างนะ แต่ตรงไหนมันคืออะไรยังไงบ้างผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็คงคงเป็นเชียงใหม่นะ เพราะเราอยู่เชียงใหม่อะนะโอ้แสงลงมาสวยมากเลยฮะ ตรงด้านล่างเขาก็ทำเป็นเป็นบันได ลงไปนะครับ แล้วก็มีพระใหญ่ตรงนี้ครับ โอ้วิวสวยมากๆนะครับ อย่างที่ได้แจ้งไว้ต้นคลิปนะครับว่าเป็นวันเสาร์เนาะ คนก็มากันค่อนข้างเยอะครับ
ว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
นี่ครับ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะ
ก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาฝากไว้นะเพราะว่าหายไปนานเลย
ได้ง่าย
ก็ยังไงก็ฝาก
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทอง
กดติดตามด้วยนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
นี่นะ เอาเดี๋ยว
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
นี่ไง
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็รูปได้
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
เนี่ยตรงนี้ของเริ่มเลยนะ รูปได้มั้ง ลองรูปดูดิ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เนี่ยเขาไม่ได้ว่าอ่ะลองรูปดูดิ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ และพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับไหว้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ไหลไปแล้วท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับอยู่ทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าว่า ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ตอนนี้ขาลงแล้วเดินสบายหน่อย
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
เขาก็จะม
แล้วก็กล่าวีว่า
ทางให้คนเดินแล้วก็ทางให้รถ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
วิ่งผ่านไปนะฮะ เนี่ยใคร
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะ
อยากเสี่ยงโชคไหว้พระเสร็จแล้ว
ก็ขอกับท่านต่อไปได้
อ่ะนี่เพียบเลยฮะหลายร้านเลยเนี่ยเลือกได้เลยเนาะนะฮะ
ก็จะปล่อยโอกาสทองให้พลาด